ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับ ครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับราคาของเหรียญ Luna Classic นะครับก็ไม่สามารถผ่านในส่วนของจุดแนวต้านนะครับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า บาทขึ้นไปได้นะครับก็ทำให้ราคานะครับร่วงลงมานะครับมาแตะที่แนวรับของเรานะครับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกเก้า บาทนะครับก็ในส่วนของราคาปัจจุบันนะครับของเหรียญ Luna Classic นะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งห้า บาทนะครับซึ่งสำหรับตอนนี้นะครับราคาก็มีแนวโน้มนะครับปรับตัวลงมาเกือบๆแนวรับนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับก็สำหรับในส่วนของการวิ่งของกราฟนะครับจะเป็นยังไงต่อนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับครับสำหรับในส่วนของจุดแนวรับนะครับของ Luna Classic นะครับสำหรับแนวรับจุดที่หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกเก้า บาทนะครับแนวรับจุดที่สองนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกศูนย์ บาทนะครับแนวรับจุดที่สามนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสาม บาทนะครับแนวรับจุดที่สี่นะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่แปด บาทนะครับและแนวรับจุดที่ห้านะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สี่ บาทนะครับซึ่งก็เป็นในส่วนของจุดแนวรับของ Luna Classic นะครับ ก็มาดูในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับสำหรับแนวต้านจุดที่หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า บาทนะครับแนวต้านจุดที่สองนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดแปด บาทนะครับแนวต้านจุดที่สามนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าสี่ บาทนะครับแนวต้านจุดที่สี่นะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ บาทนะครับและแนวต้านจุดที่ห้านะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง บาทนะครับก็เป็นในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับก็ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับก็สำหรับฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นราคาดอลลาร์นะครับก็ให้เพื่อนๆดูควบคู่กันไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูในส่วนของกระดานเทรดที่เป็นดอลลาร์นะครับโอเคนะครับสำหรับในส่วนต่อไปนะครับเราก็มารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงกันเลยนะครับ ครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็จุดนี้นะครับถ้าเกิดในส่วนของรูปแบบกราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นไปชนนะครับในส่วนของจุดแนวต้านที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า บาทนะครับก็ในส่วนของรูปแบบของกราฟนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมายังจุดแนวต้านนะครับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า บาทนะครับก็เป็นในส่วนของจุดแนวต้านจุดที่หนึ่งนะครับก็สำหรับการวิ่งของกราฟนะครับก็จะวิ่งขึ้นมาตามเส้นสีน้ำเงินนะครับที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับก็ขอให้ราคานะครับดีดตัวขึ้นไปอีกครั้งนะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็ในส่วนของคลิปวิดีโอเก่านะครับผมก็ได้เตือนเพื่อนๆแล้วนะครับว่าถ้าเกิดกราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นไปสูงเกินพอสมควรนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มเกิดการย่อตัวลงมานะครับของราคานะครับจุดนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับการเทรดนะครับก็สำหรับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงกันนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มรูปแบบเทรนขาลงนะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดกราฟนะครับปรับตัวลงนะครับสำหรับจุดนี้นะครับเกิดการทุบราคาลงอีกครั้งนะครับก็ในส่วนของแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับสำหรับเทรนขาลงนะครับก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับก็จะเป็นในส่วนของราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกเก้า บาทนะครับซึ่งเป็นจุดแนวรับจุดที่หนึ่งนะครับและถ้าเกิดนะครับกราฟมีแนวโน้มปรับตัวทะลุลงมายังจุดแนวรับจุดนี้อีกนะครับสำหรับในส่วนของราคาต่อไปนะครับที่กราฟจะปรับตัวลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสอง บาทนะครับทำไมผมถึงตีเส้นไว้ณจุดนี้นะครับก็ในส่วนนี้นะครับกราฟก็จะปรับตัวลงมายังจุดเส้นสีน้ำเงินก่อนนะครับอ่าก่อนที่จะปรับตัวทะลุลงมาอีกนะครับก็ในส่วนนี้นะครับอ่าก็ให้เพื่อนๆวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาลงนะครับกราฟก็จะมีแนวโน้มปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับก็จะมีด้วยกันสองจุดนะครับสำหรับจุดแนวรับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกเก้า นะครับและราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสอง นะครับก็โดยรวมนะครับของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับในส่วนนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับก็มาอัปเดตแนวโน้มให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับในส่วนของการวิ่งของเหรียญ Luna Classic นะครับก็ถ้าเกิดในส่วนของกราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวไปยังทิศทางที่แตกต่างจากการอัปเดตนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมในส่วนของการโพสต์ของชุมชนนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับก็มาเพิ่มเติมนะครับมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับก็สำหรับราคาของ Bitcoin นะครับตอนนี้ก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับในส่วนนี้นะครับก็มาติดตามลุ้นกันต่อไปนะครับว่าเหรียญ Luna Classic ของเรานะครับจะปรับตัวขึ้นไปยังถึงราคาไหนอีกนะครับก็ถ้าเกิดมีแนวโน้มปรับตัวสามารถกลับตัวขึ้นไปอีกครั้งนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับก็ มาลุ้นกันได้เลยนะครับว่าราคาจะพุ่งไปยังแนวต้านจุดไหนต่อนะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับราคาของ Luna Classic นะครับก็มาร่วมลุ้นร่วมกาวไปด้วยกันนะครับสำหรับจุดนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีจุดไหนที่สงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับและถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้นะครับมีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับก็ท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ